หน้าท้องสวยไม่ได้มาจากการซิทอัพแต่มาจากแกนกลางลำตัวที่แข็งแรงค่ะเพื่อนๆค่ะเพื่อนๆรู้ไหมคะว่า การที่เราอยากจะมีพุงยุบหลังตรงบุคลิกดีนะ ไม่ได้มาจากการลดพุงค่ะ แต่มาจากแกนกลางลำตัวที่แข็งแรงแบบนี้ค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาฝึก 3 ท่าเพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้กับแกนกลางลำตัว ถ้าแกนกลางลำตัวของเราแข็งแรง เราออกกำลังกายด้วยท่าไหนก็จะทำได้ดีค่ะเพื่อนๆ เริ่มจากท่าที่ 1 คือท่าแพลงค์ค่ะทุกคน
วางศอกเท่ากับช่วงหัวไหล่ ปลายเท้าแตะพื้น หลังตรงค้างไว้ 20-30 วินาที มาต่อกันด้วยท่าที่ 2 ท่านี้จะเรียกว่าท่า dead bug นอนราบชูแขนและขาขึ้น 90 องศา ยืดแขนขวาไปด้านหลังพร้อมเหยียบขาซ้ายแล้วสลับข้าง เน้นกล้ามเนื้อหน้าท้องลึกและการทรงตัวค่ะ ตามด้วยท่าที่ 3 คือ bird dog อยู่ในท่าคลานเหยียดแขนซ้ายและขาขวาไปพร้อมกัน แล้วสลับข้างเกร็งหน้าท้องไว้ไม่ให้หลังแอ่นท่านี้ก็จะเน้นแกนกลางลำตัวหลังล่างและการทรงตัว
อยากมีพุงแบนมีซิกแพคบุคลิกดี เริ่มจากแกนกลางลำตัว เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ซิมจะมาแชร์ 3 ท่าเนาะการฝึกแกนกลางลำตัวไปพร้อมๆกันนะ กดติดตามไว้นะคะ เดี๋ยวมาเจอกันใน EP ที่ 2 ค่ะ